แสดงความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ตรงหน้าระวัง ระยะพัด ยกศพ ข้าราชการทหารตำรวจฝ่ายปกครองและภาคประชาชนมาเข้าที่รวมพลเพื่อเข้าร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมมีจำนวนทั้งสิ้นสามร้อยเก้านายครับ
ประธานในพิธีที่เคารพ ผู้แทนส่วนราชการและผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ตามนโยบายของรัฐบาลสั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งระดมกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อโดยได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งได้เคยปฏิบัติภารกิจร่วมกันมาอย่างต่อเนื่อง รวมกำลังปฏิ
ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า ท่านปลัดจังหวัดพิษณุโลก ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ท่านปลัดอำเภอเมืองพิษณุโลก ท่านหัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชน ข้าราชการตำรวจ และผู้ร่วมปฏิบัติงานทุกท่าน ตามที่ รัฐบาลได้มีนโยบาย ผ่อนคลายมาตรการควบคุม การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ลดระยะเวลาการกักตัว เตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดประเทศ รองรับนักท่องเที่ยว ตลอดจนการผ่อนปลน การทำกิจกรรม การดำเนินชีวิตประจำวัน และธุรกิจกิจการของพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น ดังกล่าว เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัย และความเชื่อมั่น ให้กับพี่น้องประชาชน นักท่องเที่ยว สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงได้กำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ขึ้นในระหว่าง วันที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีเป้าหมายในการกวาดล้างอาชญากรรมทั่วไป อาชญากรรมทางเทคโนโลยี และหมายจับคดีครั้งเก่า ในวันมาร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมณบัดนี้
มือลง กำลังพล ลากแถว
ซ้ายขวาหัน ขบวนของแต่ละสภ.นะครับขับรถเพื่อเป็นการแสดงกำลังนะครับกลับไปยังสภ.ในพื้นที่รับผิดชอบด้วยนะครับในวันนี้ ก็แสดงถึงความร่วมมือร่วมใจนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับของ ทุกภาคส่วนราชการวันนี้นะครับที่มาร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย ครับสำหรับขบวนรถของสภ.ในสังกัดนะครับสภ.วังทองก็จะมีการ เปิดไฟวับวาบนะครับเดินทางกลับสู่เส้นทางของสภ.วังทองบางระกำก็บางระกำนะครับ